ย
อ่าฟิล์มเดี๋ยวแม่มา ผัด นี่กุ้งในตู้เย็นนะ
โยกเยกโยกเยกโยกเยกอะโยกเยกโยกเยกโยกเยกอะโยกเยกเอ้ยก่อนโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายเนยพี่เลนอะเนยเอามือจับนี่เลยลูก โยกเยกเอ้ยอ่ะน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอไอ้เขียวหางงอกอดคอโยกเยก ขี้มูก โยกเยกเอ้ยอ่ะโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอไอ้เขียวหางงอกอดคอโยกเยก โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ พอแล้วเหรอโยกใหม่โยกเยกก่อนโยกเยกก่อนโยกเยกโยกเยกก่อนโยกเยกก่อนโยกเยกโยกเยกอะโยกเยกเอ้ยอะโยกเยกโยกมันมันโยกมันมันโยกแรงแรง อะโยกมันมันโยกมันมันหน่อย อะโยกเยกด้วยอะไรลูกโยกเยกด้วยอะไร โยกเยกด้วยโยกเยกอะโยกเยกโยกเยก เดี๋ยวก็ล่วงตุบลงมาหรอก อะโยกเยกโยกเยก อ่ะเต้นเต้นเลยเต้นเต้นก่อนเต้นเต้นก่อน อ่ะเต้นเต้นก่อนเต้นเต้นก่อนอ่ะเต้นเต้นก่อน อ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นก่อนแล้วเต้นเต้นก่อนเดี๋ยวค่อยลงเต้นเต้นก่อนเต้นเต้นก่อน แม่ช่วยแม่ช่วย อ่ะ เนย เนย เอ๊ะ เอาทาลิปทาลิป ทาลิปก่อน เนย นี่ เนยเนยจ๋า เนยจ๋ามองกล้องก่อนเร็ว มองกล้องก่อนลูก เนยจ๋า เนย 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 เนยหมุนหมุนอยู่ไหนหมุนหมุน ไหนหมุนหมุน ทำมือหมุนหมุนดิ หมุนหมุนยังไงหมุนหมุนยังไง